ตลาด YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมขอแนะนำ Toyota Altis ปี 05 สวยๆนะครับผม รถเข้าใหม่นะครับ เกียร์ออโต้ตัว E ด้วยนะครับ ปี 05 สภาพโอเคเลยนะครับ สีสวย เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ รถเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับผม เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ ไฟหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ สีทำให้ใหม่เลยนะครับ ใช้งานกันอีกยาวๆเลยครับผม นี่นะครับ เล่มเอกสารครบโอนนะครับ ภายในสีครีมนะครับผมเบาะกำมะหยี่เกียร์ออโต้นะครับ เป็นกำมะหยี่ข้างหน้าหลังเลยนะครับ สีครีมสีสวยๆเงาๆล้อสวยๆนะครับ ห้องเครื่องนะครับผมเป็นเครื่องเดิมนะครับ 3ZZ หน้าหลังสวยๆนะครับ นี่นะครับ ราคา 55,000 บาทครับผมเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ คลิกที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ เบอร์โทรและรายละเอียดจะเด้งขึ้นมานะครับ และสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ